โอเค วันนี้ก็มาอยู่ใน Blockman Go นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Demon Hunter นะฮะ เห็นมันมีเซอิซึกับทันจิโร่ใส่เดี่ยวกันอยู่นะฮะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่า มันทำไมต้องตีกันนะฮะ มันเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ ผมก็เลยลองกดไปเล่นดูนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงนะ เอ้ยดาบยังเหอเลยเช็ดเข้ <laughs> มันไม่ใช่ดาบนิชิรินเนี่ยแต่เป็นดาบอะไรก็ไม่รู้นะพระเจ้า โอ้ my god อันนี้เราอยู่สุ่ม เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ นี่ผมเห็นเงาแล้ว น่าจะเป็นไมเคิลแจ็คสันนะฮะ อิโนสุกิทันจิล่าโคนาโนสุเกะโอโรโกดาคุโซบิตะ <laughs> โอ้ my god สุ่มหาน่าจะ work กว่านะฮะ ไป กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก โอ้โห มุระตะ เอ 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 มันจะโหดเกินไปแล้วไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยทำไปเล่นไป arena ไม่น่าไหวว่ะอุ้ยมีท็อปด้วยว่ะ ท็อปเขาตึงขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเป็นมิซุโนโตะนะฮะ กระลงโปงชิปปิงเลยยศผมอะแล้วมี dummy ให้ไปตีคลิกปุ๊บปุ๊บ อันนี้ก็จะไปตีกัน โปงแปงโปงปางโปง อ้อเอ้ย สุ่ม spin ได้ด้วยว่ะ ขอชิชินบุ แหม่ อ๋อ นี่ไง คือ quest ผมต้องมาทำไอ้พวกนี้นะฮะ ไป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  อย่ากดใช้ skill อะ ได้แต่ระดับ B แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ ผมว่าไอ้มูราตะมันสามดาวก่อนชาวบ้านแน่นอนเลยว่ะ อ๋อ อุ้ย ปุ๊บปั๊บปั๊บแตก เร็วแรงมาก ยังไม่ทันใช้ skill เลย ปุ๊บปั๊บปั๊บบงบงแตกเลย สมแล้ว pay to win <laughs> pay to win ไม่กี่ จี คิว เองอ่ะเดี๋ยวช่วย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  ปุ้ง แตก เราลองไป arena สักตาไหมอ่ะไป สู้กันยังไง go <laughs> โอ้ยมีเต้นด้วยมีเต้นโอ้ยมีเต้นด้วยโอ้ยการเป็นการ toxic จี้นะง่าย โหโหโหโอ้โห coming soon coming soon เราไปหุบเขาแห่งนาตาคุโมจะอยู่ โอ้วาวาเซิร์ฟชีโอเค เรา up ให้ตึงเลยไหม เพราะว่าเราไม่มีเรายังไงก็ไม่ได้ละ สี่หมื่นเลยว่าตีหนึ่งพันเลยว่ะท่านผู้ชม โคตรตึงอยู่สิบสามหนึ่งดาวอู้ แต่เล่นไปฉันเนี่ย ที่หนึ่ง ไหนดูสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเลยตีโอ้สี่พันโอ้ยแรงบง อุ้ย อืมหัวระเบิด กูเต้นเต้นเต้น <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับใครจะชนะใครจะชนะ บุ๊บ yes โอเค รู้สึกว่าอัพจนมันขี้โกงเลยฮะตัวนี้ <laughs> ดูดิ เหลือเหลือทีคิวเหลือสี่ร้อยห้าสิบนะฮะ <laughs> โอ้ คุ้มไหมเนี่ยจะซื้อมูซันมาเนี่ย โอเคฉันซื้อนายมาละนายต้องทำประโยชน์ให้กับทีมของฉันนะนี่ปุ๊บ enchant เต็มสูบปุ้ม เท่าไหร่ สิบเอ็ด เหลือสามแสนนะท่านผู้ชม <laughs> ตีหมื่นหนึ่งพระเจ้า เท่าไหร่ สี่แสนเก้าหมื่นเกือบห้าแสนนะท่านผู้ชมเลือด นี่ คนที่เดินอยู่อยู่ข้างหลังเนี่ย จะเซ็ตหย่อเอง อืมทามาโย <laughs> ทามาโย อ่าทามาโยมองเทง มูสันมีละตึงอะมีละตึงชอบจริงๆนะ pay to win เนี่ย <laughs> คือก็หมดไปกว่าห้าร้อยกว่าบาทนะฮะสำหรับในการเติมครั้งนี้นะก็ถือว่าถามว่าสนุกไหมสนุกนะผมได้ตบนะได้ตบคนอื่นอ่ะโอ้ยตีหมื่นหกเองอ่ะ ดูนี่ของจริงเขาอือสองหมื่นแปดตีไก โอ้โอ้ เหลือแค่นางหนูตัวเดียวแล้วสินะโอ้ยตีสามทีก็ไปก็ลงไปคุยกันลากมะม่วงแล้ว กลับไปฟาร์มไหม สามร้อยแล้ววะเราเอาสักสี่ร้อยครับเลยสี่ร้อยสี่ร้อยเดี๋ยวกลับไปฟาร์มต่อนะฮะอุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่ <laughs> รู้รู้รู้เรื่องรู้เรื่องนะรู้เรื่องเลยดิ ฮะ Hand Demon เหรอ ปีศาจมือ โอเคเรียบร้อยอู้ติดขี้เหรอเมื่อกี้สี่หมื่นห้าเจ๋ง โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะสำหรับ Blockman Go นะฮะผมไม่รู้ว่า อ่าเราจะ เราจะมี อี พี สองหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็แบบไงห้าร้อยกว่าบาทเลยได้กับเกมนี้นะครับ <laughs> เกมเดียวนะเนี่ยห้าร้อยกว่าบาทเพื่อที่จะไต่เต้านะครับนะ arena นะครับเราจะไปสี่ร้อยแต่ว่า มีคนมาสกัดดาวรุ่งเราเสียก่อนนะเพราะว่า เราไม่อยากไปเปรี้ยวใส่เขานะเดี๋ยวแรงตกเปล่าๆนะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายจ้ะ